สวัสดีครับพบกับเราในช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับ ดูเช้านี้บรรยากาศช่วงเช้าครับ ว่าเป็นยังไง กำลังเพิ่งเจ็ดโมงนะฮะ ดูครับ กินหญ้าไม่มีเหลือครับนี่ครับน้องมีนา สาวน้อย ตั้งแต่ตั้งท้องมาเนี่ยกิน หญ้าไม่เหลือเลยนะครับน้องมีนาอ้วนอ้วนขึ้นมากครับ ยื่นโยกอยู่เลยครับ ดูครับบน นม นมก็เริ่ม ตั้งเต้าแล้วนะครับเพิ่งได้ หกเดือนจะเข้าเจ็ดเดือนนะครับ นุ่นทองคำครับ นี่ครับเจพูน เจพูนครับ นี่ออมทรัพย์ นะเราไปดู บรรยากาศช่วงเช้าครับนี่ครับ ออมทรัพย์ก็ ไม่เหลืออะไรเลยครับ ยินโยกครับ นี่ทองคูณ เราไปดูทองทิพย์ครับ ทองทิพย์จะอาบน้ำช่วงเช้า นี่ครับน้องมุก น้องมุกเห็นแล้ว ก็จะมี รีรายังไงฮะน้องมุก ดูทองทิพย์ อาบน้ำช่วงเช้าครับ สองสามวันเราก็จะให้ถูเสาครั้งหนึ่งครับเพื่อ ไม่ให้ช้าง เวลาขันจะได้ถู นี่ฮะ ก็ถ้าไม่ได้ถูสองสามวันนี่ก็คันเขา มาก็อาบน้ำก็จะมีเสาให้ถูนะฮะ สงสัยไม่คันฮะ อาบน้ำช่วงเช้าให้ช้างสบายตัวครับ ผมจะเข้าไปกินหญ้า สาวน้อย น้องทองทริป ทองทิพย์อายุสิบสามปีนะฮะ วันนี้ทำไมน้องมุกเหงาจังเลยครับโอ้ ขี้แตกครับ ที่ยังกันขาวๆหยาบเหรอมันเศษใหม่
ไปกินไม่ได้ก็ยาก
<laughs>
มาเลยปะ
เหงาครับ เมื่อวานสะดีสดิ้งเกิน
ยางพาดลากยางแบบมัดขาสิแม่
ขยับหลักครับขยับหลัก ให้ออกจากถังน้ำครับ ดูครับ คันใต้ท้องฮะ ได้กระบาดอีก เล่นน้ำใหญ่เลยฮะ ไปซ้ายนั่น
ไปกินห้ำ มา มามามา ไปถูถูถู เห็นไหม ถูเร็ว ถูถู
ถ้ามีเพื่อนนี่เล่นแล้วนะฮะถ้ามีถ้ามีนามาด้วยนี่ ร้องหากันแล้ว ดูครับอยากเล่นแล้ว ถ้าอากาศมาเย็นๆนี่เล่นแล้วเนี่ย กำลังจะโตเป็นสาวครับน้องทองทิพย์ สามปี ใกล้แล้วฮะ เริ่มผสมได้แล้วครับแต่ก็ผสมแล้วแต่ยังไม่ติดนะฮะ อาจจะ ยังไม่ถึงเวลา ทั้งอยากถูทั้งอยากเล่นนะฮะ ถ้าปล่อยมีนามานี่ไม่ได้ถูหรอกเสาครับ ร้องลั่น สองเชือกนี้ก็ติดกันนะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา เดี๋ยวถ้าขนุน ผสมเสร็จ เราก็จะเอามา กลับมาอยู่ด้วยกันครับ พอดีช่วงนี้ก็ต้องรอให้น้องขนุนของเราได้ผสมครับว่า มาที่นี่ไม่ค่อยมีตัวผู้ครับที่นู่นตัวผู้เยอะ ดูครับเริ่มเล่นแล้ว เริ่มเล่นแรงแล้ว เนี่ยครับช้างเล็ก ถ้าได้อาบน้ำ ช่วงเช้าเนี่ยก็จะเล่น ขันครับ ช้างเล็กก็อย่างนี้ครับ ต้องล่าเริงบ้างเล่นบ้างครับ ถ้าซึมหงอยเหงานั่นไม่ค่อยดีครับ อันตราย เราต้องหมั่นสังเกตอาการช้างเล็กของเรานะฮะ ว่าช่วงนี้โรคระบาดของช้าง ในช้างเด็กมันเยอะครับ หมั่นเช็คอาการนะครับ ถ้าช้างง่วงเหงาเหงาซึม ไม่ค่อยกินหญ้า ตอนนี้เราอยู่กับช้างตลอดเวลาครับ รู้ ไปละ
มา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  มา
นะครับ
เอ๊
เรียกอย่างหนึ่งจะไปอย่างหนึ่งครับ
มามามา นี่ มา มา เอา โอ้ย
ไปดูครับ หางขี้ น้องมุกเหงามากครับวันนี้ กินหญ้าอ่อนเมื่อวานได้กินหญ้าอ่อน ควานไปเกี่ยวหญ้าอ่อนมาแล้ว เหงาเลยครับ ก็ต้องระมัดระวังครับช่วงนี้ คุณเจ๊ทองคูณ เราก็ ประมาณสองโมงกว่าสามโมงครับ เราถึงจะเอาเข้าร่มครับ เพราะว่า ช้างก็ต้อง ได้อยู่กับแสงแดดบ้างครับ เข้าร่มอย่างเดียวก็ไม่ดีครับ ต้องให้ อยู่ แดดร้อนแดดได้รับบรรยากาศแดดช่วงเช้าช่วงเย็น ยืนรอแล้ว มีนาบอกทำไมไม่เอาไปด้วย ร้อง ยืนโยกครับ แดดอ่อนๆช่วงเช้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องขนุนแฟมิลี่นะครับ เดี๋ยวเราจะอัพคลิป น้องช้างทั้งเจ็ดเชือก
ใส่ปลาหยาเนี่ยเขาว่าไปใส่ปลาหยาเนี่ยกองหยาเนี่ย
ที่ตกงาน ที่ปางช้างอายารานะครับ ท่านใดมีมีก็สอบถามมาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ